วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านวิชาการ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รายวิชาฟิสิกส์ โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ในรูปแบบการสอนออนไลน์ โดยใช้การทดลองเสมือนจริง Simulation Lab ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นสร้างความสนใจ Engagement
นักเรียนเห็นลิงก์ไหมคะ
ผู้สอนนำเข้าสู่บทเรียนด้วยการให้นักเรียนเล่นเกมผ่านเว็บ quizizz ดอทคอม
เห็นนักเรียนลอง นักเรียนเข้าไปทำได้เลยค่ะ
เป็นการทำแบบทดสอบก่อนเรียน
จากเมื่อกี้ที่นักเรียนทำควิซนะคะนักเรียนได้
โดยผู้เรียนทำแบบทดสอบได้คะแนนความถูกต้องแปดสิบเปอร์เซ็นต์
คะแนนของควิซไปประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
จากนั้นผู้สอนสาธิตการทดลองจริง
ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ก็คือยังไม่มีความไม่เข้าใจในเรื่องของความหนาแน่นอยู่ใช่ไหม
โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการหาคำตอบ
วันนี้ครูมีการทดลองนะคะก่อนที่เราจะไป
และใช้คำถามนำเข้าสู่ขั้นสำรวจและค้นหา
อ่ะเดี๋ยวครูจะเริ่มทำการทดลองนะคะอันแรกก่อนเอาสีอะไรก่อนดี
สีฟ้าก็ได้ค่ะ
สีฟ้านะคะอ่าใครที่บอกว่าจมหรือลอยนะคะลองดูนะคะหนึ่งสองสามปรากฏว่าเป็นยังไงคะ
จมน้
จมน้ำนะคะต่อไปสีม่วงนะคะหนึ่งสองปริมาตรอย่างเดียวไม่สามารถบอกได้ว่าจะจมหรือลอยนะคะนักเรียนคิดว่าปริมาณใดทางฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องกับการจมลอยบ้าง
ำมวลค่ะ
มวลอ่ะหนึ่งมวล
เพราะ ปริมาณค่ะปริมาตร
ความหนาแน่นปริมาตรมีอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ่ะมีอยู่สามตัวนะคะมวลก็คือส่วนที่เป็นน้ำหนักถูกไหมคะส่วนปริมาตรก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงเป็นแบบสามมิตินะคะส่วนความหนาแน่นคืออะไรเราจะมาทดลองกันให้รู้นี้เนี่ยสัมพันธ์กันยังไงเมื่อกี้เราสงสัย
ว่าสามตัว
ขั้นที่สอง
ไปแล้วใช่ไหมว่า
ขั้นสำรวจและค้นหา
มวลปริมาตรแล้วก็ความหนาแน่นเนี่ยสัมพันธ์กันยังไงแต่เราไม่ได้ทำแลบร่วมกันนะคะวันนี้ครูเลยมีแลบ
Exploration เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า
ที่
ผู้สอนจึงคิดวิธีการทำการทดลองผ่านเว็บ
ใช้นะคะผ่านอินเทอร์เน็ตนี่แหละก็คือเป็นเว็บแลบนะ คะนักเรียนทุกคนสามารถเข้าไปค้นได้เลยเราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนการค้นแลบกันนะคะ
เพท ดอทโคโลราโดดอท อีดียู ชื่อการทดลองความหนาแน่นหรือ Density Simulation Lab
โดยขั้นแรกเลยเนี่ยจะเข้าไปที่ Google นะคะนักเรียนเห็นหน้า Google แล้วยังถ้าเห็นแล้วส่งสัญญาณบอกครูด้วยค่ะ
โดยครูและนักเรียนร่วมกันวางแผนออกแบบวิธีการทดลอง แล้วให้นักเรียนบันทึกผลการทดลองตามกระบวนการกำหนด
เว็บของเขาจะชื่อว่า pet dot colorado dot edu นะคะเราก็คลิกเข้าไปเลยนะคะตอนนี้เราเรียนวิชาอะไรอยู่คะ
ฟิสิกส์
ฟิสิกส์อ่ะเราก็จะคลิกเข้าไปที่ lab ฟิสิกส์นะคะเมื่อคลิกเข้าไป lab ฟิสิกส์ฟิสิกส์แล้วค่ะรอสักครู่จากนั้นเมื่อกี้เราสงสัยเรื่องความหนาแน่นใช่ไหมเราก็จะเข้าไปที่หน้าเว็บของความหนาแน่นนะคะมาแล้วนะคะอ่ะอันดับแรกเลยครูเดี๋ยวครูจะอธิบายหน้าตาของแลบของเราก่อนนะคะช่องที่หนึ่งเนี่ยเป็นช่องของความหนาแน่นความหนาแน่นจะขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุหรือว่าสสารนั่นเองนะคะอย่างเช่นมนุษย์แก้วไทเทเนียมโลหะทองแดงนะคะมีความหนาแน่นที่ต่างกันส่วนช่องที่สองจะระบุนะคะตรงนี้ช่อง A เนี่ยสามารถระบุชนิดได้มีไม้โฟมน้ำแข็งอิฐอลูมิเนียมหรือปรับแต่งเองได้แล้วก็มีให้ระบุมวลและปริมาตรส่วนช่องที่สามตัวนี้นะคะคือวัตถุวัตถุเราเอาไปทำอะไรเราเอาไปลอยน้ำเพื่อดูว่ามันจมหรือมัน ลอยใช่ไหมคะ อ่ะต่อไปเมื่อเรารู้ แลบแล้วใช่ไหมอ่าเรามีเห็นหน้าตาของแลบแล้วเราจะมาดูว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาทดลองกันอย่างไรนะคะเราต้องรู้ขั้นตอนการทดลองก่อนนะคะ เปิดไปที่ PowerPoint ค่ะอ่ะเมื่อกี้เราพูดถึง วิธีการทำการทดลองแล้วใช่ไหมคะมีสมมติฐานตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมต่อไปเราจะมาเริ่มทำการทดลองกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่หน้าบันทึกผลแลบก่อนเลยอ่าตอนนี้เข้ามาที่หน้า PowerPoint แล้วนักเรียนเห็นหรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วเรามาดูการทดลองการทดลองที่หนึ่งก่อนนะคะครูจะกำหนดให้ต้องทำสองการทดลองนะเพราะว่าปริมาณของเราเนี่ยทางฟิสิกส์มันมีสามตัวเนาะมีมวลมีปริมาตรแล้วก็มีความหนาแน่นโดยตัวหลักที่เราต้องการทราบก็คือความหนาแน่นนะคะตัวตัวแปรที่เราต้องการทราบเนี่ยคือความหนาแน่นนะคะที่เรามาดู
เห็นแล้วค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะมันมีมวลกับปริมาตรเราจะต้องให้ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยคงที่ปริมาณที่คงที่หมายความว่าปริมาณที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้คือตัวแปรอะไรคะ
ควบคุมเหรอ
ควบคุม ใช่คือตัวแปรควบคุมอ่ะตอนแรกเราจะให้มวลนะคะมวล
ที่บอกว่าต้นมาควบคุมนะ
นักเรียน ใช่ควบคุมถูกต้องนะคะอันดับแรกเราจะให้มวลก่อนนะคะ อ่ะคือให้มวลมวลคือตัวแปร ควบคุมคือคงที่นะคะต่อไปตัวแปรต้น ตัวแปรต้นคือมันเหลือมวลและต่อไปอีกตัวหนึ่งคืออะไรที่ไม่ใช่ความหนาแน่นเลยตัวเดียวปริมาตรนะคะปริมาตรคือตัวที่เราจะไปปรับค่าส่วนตัวแปรตามที่เราต้องการหาเนี่ยตัวสีแดงคืออะไรคะ
ปริมาตรค่ะ ความหนาแน่นค่ะ
ความหนาแน่นถูกต้องนะคะความหนาแน่นนี่คือการทดลองที่ หนึ่งนะคะสมมติฐานการทดลองก็คือถ้าเราเพิ่มปริมาตรความหนาแน่นจะลดลงหรือมากขึ้นถูกไหมคะ อ่ะทีนี้มาดูการทดลองที่สอง เมื่อกี้หนึ่งไปแล้วเนาะแล้วการทดลองที่สอง ตัวแปรควบคุมเมื่อกี้มวลคงที่ไปแล้วต่อไปอะไรคงที่คะ
ปริมาตรค่ะ
อ่าปริมาตรคงที่นะคะปริมาตรคงที่ส่วนตัวแปรต้นคืออะไรคะ
มวลค่ะ
มวลถูกต้องอย่างข้อนี้การทดลองที่สองนะคะการทดลองที่สองก็คือถ้าเรานะคะถ้าเราเพิ่มมวลความหนาแน่นจะ ลดลงหรือเพิ่มขึ้น อ่ะเมื่อกี้เราทำการเขียนสมมติฐานตัวแปรต้นตัวแปรตามทั้งสองการทดลองแล้วใช่ไหมคะต่อไปนะคะเราจะเริ่มทำการทดลองผ่าน simulation lab นะคะเรื่องของความหนาแน่นนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูจะเปิด lab ขึ้นมานะคะอ่ะหลังจากที่เราเพิ่มมวลให้มันคงที่แล้วอันดับแรกเราจะให้ปริมาตรเนี่ยที่ สองจุดห้า นะคะเดี๋ยวครูจะบันทึกผลการทดลองไปด้วยนะคะเราจะเปิดให้นักเรียนดู สองจุดห้า ลิตรนักเรียนดูซิว่าความหนาแน่นเป็นเท่าไหร่คะ
สองกิโลกรัมต่อลิตรค่ะ
สองกิโลกรัมต่อลิตรเนาะ อันนี้คือหน่วยของความหนาแน่นนะคะสองกิโลกรัมต่อลิตร อ่ะ ต่อไปนะคะ จะเริ่มการทดลองที่สองก็คือ อ่า เราจะควบคุมปริมาตรนะคะ ตัวแปรต้นเป็นมวล ส่วนตัวแปรตามคือความหนาแน่น มวลเริ่มแรกเลยเอาค่าน้อยที่สุดเลย เอาเป็นหนึ่งละกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า จากนั้นเราจะมาดูนะคะว่านักเรียนคิดว่าวัตถุจะจมหรือลอยคะ
จมค่ะ
จมลองดูนะ ปึ๊บ ปรากฏว่าเป็นยังไงคะ
ลอยค่ะ
ลอยนะคะ ปรากฏว่าลอยนะคะ อ่ะ ทีนี้อีก อีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่ง เราจะเพิ่มจากหนึ่งกิโลกรัมเป็นเท่าไหร่ดี
ห้าห้าค่ะ
ห้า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  ห้าห้านะคะนักเรียนคิดว่าจมหรือลอยห้าห้า
จม จมค่ะ
อ่ะลองดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม รึกเป็นไงคะ
ปริ่มน้ำ
ปริ่มน้ำ
ขั้นที่ สาม ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป Explanation ครูและนักเรียนร่วมกันอธิบายผลของการปฏิบัติกิจกรรมการทดลองแลบเสมือนจริง จากการทดลองทั้งสองครั้ง เพื่อหาความสัมพันธ์ของปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการจมลอยของวัตถุ และเชื่อมโยงสมการที่ใช้ในการคำนวณได้
ลดลงค่ะ แสดงว่าสมมติฐานของเราเนาะ เมื่อปริมาตรเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ปริมาตรเพิ่มขึ้น ความหนาแน่นเป็นยังไงคะ
ลดลงค่ะ
อ่า ความหนาแน่นลดลง มันตรงกันข้าม อันนึงเพิ่ม อันนึงลด แสดงว่ามันแปร มันแปรผกผันกันนะคะ มันแปรผกผันกันแบบนี้ สัญลักษณ์ของการแปรผกผัน ต่อไปการทดลองที่สองนะคะ เราให้ปริมาตรคงที่ที่ห้าลิตรนะคะ สังเกตที่มวล มวลเนี่ยจากหนึ่งกิโลกรัมเป็นห้ากิโลกรัมและเป็นเจ็ดกิโลกรัมนะคะหนึ่งกิโลกรัมความหนาแน่น ศูนย์จุดสอง ห้ากิโลกรัมความหนาแน่นหนึ่ง เจ็ดกิโลกรัมความหนาแน่น หนึ่งจุดสี่ศูนย์ อ่า เมื่อมวลเพิ่มขึ้นความหนาแน่นเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ
เพิ่มขึ้นค่ะ
อ่า ถูกต้องนะคะ เมื่อมวล แสดงว่ามันแปรผกผันหรือแปรผันตรง
แปรผันตรงค่ะ
ถูกต้องนะคะ แปรผันตรง ความหนาแน่นก็เพิ่มขึ้น ก็คือมวลนะคะ แปรผันตรงกับสูตรเนาะ ความหนาแน่นเท่ากับมวลส่วนปริมาตร เรามาดูนิยามมาถึงสูตรนะคะ นักเรียนเห็นสูตรไหม ความหนาแน่นเนี่ยมันเป็นสมบัติเฉพาะของแต่ละสารเนาะ เราจะใช้สัญลักษณ์ก็คือตัวโรแบบนี้นะคะ หมายถึงความหนาแน่น ส่วนมวลคือตัวอะไรคะ
เอ็มเอ็มค่ะมวลค่ะ
ตัว M ถูกต้องนะคะ V คือตัว
ปริมาตรค่ะ
ปริมาตรถูกต้องนะคะ ตัวนี้ก็คือโรที่แปลว่าความหนาแน่นนั่นเองนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นสูตรนะคะครูก็จะมีคลิปของ YouTube เนี่ยเปิดให้ดูนะทะเลสาบเดดซี
ขั้นที่สี่ขั้นขยายความรู้ Elaboration
นักเรียนถ้านักเรียนเห็
ครูอภิปรายเพิ่มเติมโดยให้นักเรียนดูคลิปทะเลสาบเดดซีจาก YouTube เพื่อขยายความรู้ในเรื่องของความหนาแน่น และตั้งประเด็นคำถามว่าทำไมคนถึงสามารถลอยน้ำได้โดยไม่ต้องว่ายน้ำ
เป็นทะเลสาบที่มีความหนาแน่นมากเป็นพิเศษ หมายความว่ามีความเค็มมากกว่าปกตินั่นเองนะคะ มีน้ำหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยเกลือก็จะมีอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสอง กรัมนะคะ มากกว่าน้ำทะเลปกติถึง สิบ เท่าทำให้ทะเลสาบเดดซีมีความหนาแน่นมากนะคะทำให้เราเนี่ยลอยน้ำได้นั่นเองนะคะโอเคค่ะ
ที่ ห้า ขั้นประเมิน evaluation ครูประเมินนักเรียนด้วยการตอบคำถามจากขั้นสร้างความสนใจ และประเมินหลังเรียนด้วยเว็บ Quizizz
เพิ่มขึ้นค่ะ
ถูกต้อง ถ้าปริมาตรเพิ่มขึ้นความหนาแน่นจะ
ลดลงค่ะ
ลดลง อ่าโอเค ทีนี้นักเรียนตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะ ต่อไปครูจะขอทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยควิซนะคะ เหมือนเดิมเลยนักเรียนยังเห็นลิงก์ที่ครูส่งเข้าไปไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะต้องส่งลิงก์ใหม่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวส่งลิงก์ใหม่เข้าไปอีกครั้งหนึ่งอ่า